อ่ะโอเค วันนี้อยู่เวรตรวจการนะคะ วันนี้อยู่เวรตรวจการ อันนี้วันนี้จะมาสอนเรื่องการวัดความดันอัตโนมัตินะเจ้า การดูเครื่องวัดความดันอัตโนมัตินะอ่ะโอเค เป็นรักไทยของเปิ้ลเนาะน้อยหนึ่งคงมาเป็นอย่างเนาะเอาไว้สอนนะเจ้า เผื่อว่าเราไปโรงพยาบาลเราจะได้ยะจ้างนะเจ้าเนาะโอเค อันนี้เครื่องวัดความดันอัตโนมัติมันจะเป็นแบบนี้นะเจ้าเนาะ ของโรงพยาบาลนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเราเดินไปถึงนะเจ้า เราก็จะเอาแขนสอดเข้าไปในอุโมงค์นี้นะคะ สอดลึกๆนะคะ สอดลึกๆเข้าไปมันจะเป็นแบบว่ามองเห็นด้านหนึ่งมันจะมี ช่องนะเจ้าเนาะมันจะหวำลงไปเพื่อจะให้วางข้อศอกนะเจ้า เราจะต้องสอดแขนเข้าไปลึกหนึ่งน้อยหนึ่งนะเจ้ามันจะถึง มันจะถึงตรงนี้นะคะ มันจะเพื่อมันเลยมาข้อศอกเนี่ยต้องอยู่โซนนี้นะคะ มันจะเป็นเพื่อนท้องว่ามันจะเป็นร่องลงไปเนาะ ตรงแขนข้อศอกโอเค อ่ะ ทีนี้เราก็สอดแขนเข้าไปนะเจ้า อ่ะแสอดสอดแขนเข้าไป สอดแขนเข้าไปเสร็จก็กดปุ่มสีเขียวนี้นะเจ้ากดปุ่มสีเขียวตรงนี้คำว่าสตาร์ทกดแหงหน่อยเนาะเจ้า เสร็จแล้วเราก็อยู่นิ่มๆนี่เนาะนิ่มๆแปลว่าอยู่นิ่งๆนะเจ้า ฮือ ฮือการวัดความดันนี่มันเป็นแบบเลขมันจะวิ่งอัตโนมัตินะเจ้า โอเค ข้างล่างที่สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์นี่คือนาฬิกาเปิ่นนี่เด้อเนาะ อ่ะอันนี้มองไม่พอ มันก็จะวิ่งไป เครื่องเขาก็จะรันไปว่าความดันเขาเท่าใดอันนี้ความดันพี่เจี๊ยบเนาะอันนี้ทดลองให้ดูนะคะ โอ้บีบแหมรอบอันนี้ความดันสูงก็ว่าใดนี่ โอเคได้ค่ามาแล้วเนอะเจ้า มันก็จะมีกระดาษไหลขึ้นมานะเจ้ารอให้กระดาษมันตัดเองก่อนนะเจ้าจะไปจักกระดาษของเปิ้ลเนาะเดี๋ยวลูกล้อเปิ้ลจะเสียเปิ้ลว่าการลูกล้อเสียเนี่ยมันซ่อมราคาแพงอีแบบ อันนี้ความดันนะเจ้ามันก็จะเป็นกระดาษออกมา เอาไว้ยื่นให้คุณหมอคุณพยาบาลเปิ้ลเนาะอ่ะอันนี้ความดันพี่เจี๊ยบเราจะดูง่ายๆนะเจ้า อันนี้เปิ้ลบอกว่าตรงนี้นะเจ้าความดันซิสโตลิกเนาะซิสโตลิกนี่เป็นค่าความดันที่หัวใจบีบตัวนะเจ้าพอเปิ้ลฮ้องว่าวัดค่าความดันที่หัวใจบีบตัวพอหัวใจเราบีบตัวนี้อันนี้จะมีค่าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะของปีเนาะอันนี้ตัวข้างล่างเป็นไดแอสโตลิกเนาะอันนี้เป็นค่าความดันที่หัวใจคลายตัวนะคะก็คือแปดสิบสี่เนาะเพานี่คือชีพจรนะคะเช่าชีพจรคือเจ็ดสิบเจ็ดนะคะโอเค เจ้าคือความดันค่าปกตินี้นะเจ้าเนาะคนปกติจะอยู่ระหว่างเก้าตัวบนนี้นะคะซิสโตลิกจะอยู่ระหว่างเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะอันนี้ของพี่เจี๊ยบอยู่ในระหว่างเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบถือว่าปกติดีนะคะอันนี้ความดันไดแอสโตลิกเนาะความดันที่หัวใจคลายตัวคนปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ
ความดันปกติก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นะเจ้า ของพี่เจี๊ยบอยู่ที่ แปดสิบสี่ เนาะ ซึ่งอยู่ในค่าปกตินะเจ้า
เพาเนาะเพาคือชีพจรคือหัวใจเต้นนี่เนาะต่อต่อนาทีนะเป็นเนาะ pulse per min นะคะ pulse per min คือหัวใจเต้น เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งต่อนาที ซึ่งคนปกติก็จะเต้นอยู่ที่ช่วง หกสิบถึงร้อยนะคะ อยู่ระหว่าง หกสิบถึงร้อย ครั้งต่อนาทีเนาะ ของพี่เจี๊ยบ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยก็ถือว่าปกตินะเจ้าเนาะอ๋อลืมบอกค่าความดันนี่เปิ้นจะวัดเป็นค่ามิลลิเมตรประหลอดเนาะเห็นก็ซิสโตลิกความดันซิสโตลิกนี่เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดเนาะค่าไดแอสโตลิกคือความดันที่หัวใจคลายตัวนี่คือ แปดสิบสี่ มิลลิเมตรประหลอดนะเจ้าเนาะและอันนี้คือชีพจร เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งต่อนาที โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะ เรียบร้อยเนาะการวัดความดันอัตโนมัติด้วยตัวเองเวลาเราไปโรงพยาบาล โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนักๆนะเจ้า ไปปะกันใหม่พี่เจี๊ยบพยาบาลกำ